สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเราตัวแทนจากแผนกสามัญสัมพันธ์นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาสอนวิธีการทำน้ำยาล้างจานนะคะ Vit E กลิ่นสตรอเบอรี่ค่ะ จากโครงการบูรณาการการพัฒนาทักษะทางวิชาชีพ กับการเสริมสร้างคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียนอาชีวศึกษา Fix It จิตอาสาค่ะ ขั้นตอนจะมีอะไรบ้างนะคะ อุปกรณ์ใช้อะไรบ้าง เดี๋ยวจะให้คุณแนนนะคะ เป็นผู้แนะนำนะคะ
ค่ะสำหรับวัสดุอุปกรณ์ที่เราจะใช้ทำน้ำยาล้างจานกันนะคะ 1 ถังน้ำนะคะ 1 ถังนะคะ แล้วก็ไม้พายสำหรับกวนสารนะคะ แล้วก็เหยือก 1 ใบนะคะ ต่อมานะคะเป็น เคมีนะคะ เป็นหัวเชื้อ N70 เนาะค่ะ แล้วก็ต่อด้วยสีผสมอาหารนะคะ สีแดง นะคะ แล้วก็ กลิ่นสตรอเบอรี่นะคะ เป็นน้ำหอมหัวเชื้อแต่งกลิ่นเนาะ ค่ะ แล้วก็สารกันเสียนะคะ เม็ดบีดนะคะ เม็ดบีดวิตามิน E นะคะ ผงฟอกขนาด 50 กรัมค่ะ แล้วก็ผงชัน 200 กรัมค่ะ F24 เป็นสารขจัดคราบนะคะ ปริมาณ 500 กรัมค่ะ
ค่ะ แล้วเราก็ได้รู้จักส่วนผสมแล้วก็อุปกรณ์แล้วนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง ทีนี้เรามาดูขั้นตอนการทำกันค่ะว่าทำยังไงนะคะสำหรับขั้นตอนแรกนะคะ ก็ให้นำแชมพู N70 นะคะ แล้วก็สารขจัด F24 นะคะ รวมกับผงฟอกนะคะ ผสมทั้ง 3 ส่วนนี้ลงในน้ำจำนวน 2 ลิตร ซึ่งเราได้เตรียมน้ำตวงน้ำไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวให้คุณแนนเป็นผู้ทำนะคะ นี่ค่ะ
ค่ะ
อันนี้นะคะก็จะเป็นแชมพู N70 นะคะ ค่ะ แล้วก็ใส่ด้วย F24 นะคะ ตามด้วยผงฟอกนะคะ ค่ะ และเมื่อเราใส่ทุกอย่างลงไปครบแล้วนะคะ ก็ให้ใช้ไม้พายอะค่ะ ค่อยๆวนกวน ให้ละลายนะคะ และเมื่อละลายนะคะ ก็ เราจะใช้ในขั้นตอนต่อไปนะคะ อันนี้ก็ให้คนไปเรื่อยๆก่อนนะคะ ประมาณสัก 10-20 นาทีนะคะ เพื่อให้สารละลายแล้วก็อ่อนตัวลง แล้วเมื่อสารอ่อนตัวลงแล้วเนี่ย เราถึงจะเติมน้ำอีก 4 ลิตรลงไปนะคะ แล้วถึงจะปล่อยสารทิ้งไว้นะคะ เป็นระยะเวลานานเท่าไหร่ก็แล้วแต่เรานะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของสารที่ละลายแล้วนะคะ ว่ามีขั้นตอนอะไรกันต่อนะคะ ค่ะ และหลังจากที่เราได้กวนไว้แล้วนะคะ ประมาณ 10-20 นาทีนะคะ ก็ให้ใส่น้ำเพิ่มลงไปอีก 4 ลิตรนะคะ ซึ่งทางเรานะคะได้ใส่น้ำไว้ให้แล้วนะคะ 4 ลิตร แล้วก็เป็นส่วนผสมที่เนื้อเข้ากันแล้วนะคะ ทีนี้ต่อไปขั้นตอนต่อไปเราก็จะใส่ส่วนผสม ถัดไปนะคะ ก็จะมีในส่วนของ สารกันเสียนะคะ ใส่ลงไปได้เลยค่ะ และเมื่อเราใส่สารกันเสียเรียบร้อยนะคะ เราก็จะใส่ในส่วนของกลิ่นสตรอเบอรี่นะคะ เป็นกลิ่นอะไรก็ได้นะคะ แล้วแต่ว่า ทางบ้านนะคะ อยากจะได้กลิ่นแบบไหน จะเป็นกลิ่นมะนาว หรือกลิ่นมะกรูดตะไคร้อะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้วแต่ทางบ้านชอบ ต่อมาก็คือใส่ในส่วนของสีผสมอาหารนั่นเองค่ะ อันนี้ก็เป็นสีของผลิตภัณฑ์นะคะ ว่าเราอยากได้สีแบบไหน ซึ่งทางเราเลือกมาวันนี้ก็เป็นสีแดงสดใสเลยค่ะ เหมือนเสื้อที่ใส่วันนี้เลยนะคะ ค่ะ แล้วเมื่อใส่3ส่วนผสมนี้แล้วนะคะ ก็ต่อด้วยเม็ดบีดนะคะ วิตามินอ e นะคะ ลงไปนะคะ
หมดเลยปะวะ
เมื่อใส่ทุกอย่างลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็สามารถกวนได้เลยนะคะ ทีนี้เมื่อทุกอย่างผสมเข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะคะ สิ่งที่เราต้องใส่ในขั้นตอนถัดไปก็คือเนี่ยค่ะ ผงข้นนะคะจำนวน 250 ทีนี้ก็ค่อยๆใส่ลงไปนะคะ อันนี้ อยู่ที่ว่าเราต้องการความข้นมากน้อยแค่ไหนนะคะ เราก็สามารถปรับได้เลย แต่วันนี้เราจะใส่ทั้งหมดเลยนะคะ อันนี้เน้นย้ำนะคะว่าค่อยๆใส่ลงไปนะคะ ค่ะทีนี้ก็ค่อยๆกวนส่วนผสมให้เข้ากันอีกทีหนึ่งค่ะ
ค่ะหลังจากที่เรากวนน้ำยาเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมากรอกลงขวดภาชนะของเราที่เตรียมไว้ได้เลยค่ะ ค่ะหลังจากที่เรากรอกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาติดโลโก้ของวิทยาลัยของเรากันนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ น้ำยาล้างจานสูตร Vit E กลิ่นสตรอเบอรี่ค่ะ จากแผนกสามัญสัมพันธ์ค่ะ
ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ พอจะทำตามกันได้ไหมเอ่ย ไม่ยากเลยใช่ไหมคะสำหรับใครที่อยากทำตามนะคะ ก็สามารถหาซื้อได้ตามร้านค้าออนไลน์เลยนะคะ เพื่อที่จะมากวนส่วนผสมเองนะคะ สำหรับวันนี้แผนกสามัญสัมพันธ์ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับทางเฟซ แฟนเพจวิทยาลัยแล้วก็ช่อง Channel YouTube ของพวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ